ตกอีกแล้วค่ะ ทุกคนฝนแต่ว่ารอบนี้ตกในสวนแรงมองไปขาวโพลนเลย แต่ว่าอยู่ในหมู่บ้านตกคอย แต่ก็ได้นะ นี่เมื่อวานก็ตกซ้ำนี่ละ คลายร้อนได้ เนี่ย ในสวนนู่นตกขาวโพลน สวนเงาะเรา แต่ที่นี่ตกนิดหน่อย ดีแน่ภาคใต้ตกมาลมบ่แห้งค่ะพี่น้อง แต่ก็เป็นกำลังใจให้กับชาวภาคอีสานเด้อค่ะเด้อที่เจอพายุฤดูร้อนถล่ม จั่งใดก็สู้ๆเด้อค่ะ สู้ทั้งภัยแล้งสู้ทั้งพายุฤดูร้อนเอาโลดเนาะ เนี่ย ตกอีกแล้ว ตกทุกวันตั้งแต่วันที่สี่ถึงวันที่สิบสามว่าซั่นกรมอุตุเพิ่นว่าเนาะ